สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ โอเคครับ ก็ถึงเวลามาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนแล้วนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ภาพรวมของดัชนีเซ็ตก็ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดสาม จุด ก็บวกขึ้นมา หกจุดสี่สอง จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ภาพรวมของดัชนีเซ็ตในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นขาลงนะ ถึงแม้ว่าจะเห็นการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ก็ยังคงมองว่าเป็นเพียงแค่การ rebound กลับขึ้นมาเท่านั้น ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าจะเป็นการกลับตัวขึ้นมาเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งภาพรวมการซื้อขายในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งขายออกมาก็ยังคงเป็นสถาบันภายในประเทศนะครับ ซึ่งขายสุทธิออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองสาม ล้านบาท แล้วก็รองลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะครับ ที่ขายสุทธิออกมาประมาณ แปดร้อยสองจุดห้าหก ล้านบาท ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็คือนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อยนะ ก็ซื้อเข้ามาสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบเก้าจุดห้าห้า ล้านบาท แล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้าจุดสองสาม ล้านบาท ก็เริ่มเห็นภาพของการซื้อที่ลดลงนะครับ ของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าในช่วงนี้นะครับ จากปัจจัยการไหลออกของเงินทุนต่างชาติอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ มองแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับ สำหรับภาพการลงทุนภายในประเทศไทยของเรานั่นเองนะ อ่ะ ซึ่งเราเองก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าภาพรวมของตลาดหุ้นจะสามารถกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ของผมเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะ สำหรับในเดือนนี้นะครับ ผมก็ยังเป็นการซื้อหุ้นเดิมๆเข้ามานะ สี่ บริษัทนะครับ ด้วยเงิน สองพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นที่หุ้น บี ที เอส นะครับ ผมซื้อเข้ามาจำนวน ห้าสิบห้า หน่วย ราคาที่ซื้อเข้ามาก็คือ แปดบาท หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หุ้นต่อมาที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็คือหุ้น ซี พี โอ นะครับ ก็ซื้อเข้ามาจำนวน แปด หน่วย ซื้อหุ้นละ หกสิบเอ็ด บาทต่อหุ้นนะครับหุ้นตัวที่สามนะครับ ที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น พี ที ก็ซื้อเข้ามาจำนวน เจ็ดสิบสี่ หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ หกบาท ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็คือมีซื้อ สอง ออเดอร์นะ ออเดอร์แรกนะครับ ผมซื้อที่ หกบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่สองก็ซื้อที่ หกบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่เป็นการเข้าไปซื้อในกระดานออดลอตนะครับ สำหรับหุ้น พี ที นะ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น พี ที ที ก็ซื้อเข้ามาจำนวน สิบห้า หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ สามสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยภาพรวมแล้วนะครับ หุ้นที่ผมซื้อเข้ามาในพอร์ตเนี่ย ก็ยังอยู่ใน แนวโน้มการเป็นขาลงหลายๆบริษัทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ยังมองว่า คือบริษัทนั้นนะครับ เขายังมีพื้นฐานโดยภาพรวมของเขาเนี่ยมันยังโอเคนะครับ ซึ่งการ ดี ซี เอ เนี่ยเราก็จะมองไปที่พื้นฐานของบริษัทนะครับว่าน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจอะไรประมาณนี้ มันก็มองหลายๆอย่างเนาะ ทั้งงบฐานะทางการเงินก็ดีนะครับ ผลประกอบการที่เกิดขึ้นในแต่ละไตรมาสในแต่ละปีก็ดีนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาในส่วนตรงนั้นมาประกอบการตัดสินใจของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงภาพรวมของธุรกิจของบริษัทนั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมก็ยังถือทั้ง สี่ บริษัทนี้เอาไว้ในพอร์ตนะครับ แล้วก็มีการซื้อเพิ่มเข้ามาในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ ปัจจุบันอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนของผมนะครับ แล้วก็จะพบว่าตอนนี้ผมมีหุ้น บี ที เอส นะครับ อยู่จำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนนะครับ ก็คือ เก้าบาท แปดสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็คือ แปดบาท หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้นะครับ หุ้น บี ที เอส ในพอร์ตของผมก็ยังติดลบอยู่ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับ ก็คือหุ้น ซี พี โอ ก็มีจำนวนทั้งหมดในพอร์ตนะครับ สองร้อยสี่สิบหก หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกสิบสี่บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็คือ หกสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น ก็ติดลบเช่นกันนะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง สามเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมาตัวที่สามนะครับก็คือหุ้น พี ที มีจำนวนหุ้นทั้งหมดในพอร์ตนะครับ สองพันสามสิบห้า หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนก็คือ หกบาทแปดสตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาบนกระดานณปัจจุบันนะครับก็คือ หกบาทสิบสตางค์ต่อหุ้น ก็หมายความว่า พี ที นะครับณตอนนี้ในพอร์ตของผมก็ยังบวกนะครับ เพียงแต่ว่าบวกค่อนข้างน้อยมากนะครับ บวกประมาณ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าภายในเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าหุ้น พี ที เนี่ยก็บวกค่อนข้างเยอะอยู่นะ บางทีก็บวกขึ้นไปสูงถึงประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สุดท้ายคือก็ลงมาอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ ไม่ไปไหนเลยนะ ณ ตอนนี้ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายในพอร์ตนะครับ นั่นก็คือหุ้น พี ที ที ก็มีจำนวนทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้า หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สามสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาบนกระดานนะครับ ณ ปัจจุบันก็คือ สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น ก็ยังติดลบอยู่นะครับ สำหรับหุ้น พี ที ที นะ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ภาพรวมของพอร์ตของผมณตอนนี้ก็ยังติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ต้นทุนทั้งหมดที่ผมมีการเติมเข้ามาณตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย พอร์ตของผมก็ลบค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นที่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขาลงนะ แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ที่ผมซื้อเข้ามานะครับ ก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะครับ มันก็เลยจะค่อนข้าง สอดคล้องกับภาพรวมของตลาดหุ้นในภาพใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเป็นหุ้นนำตลาดก็ว่าได้นะครับ เหล่านี้นะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพอร์ตลงทุนหุ้นของผมเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางแบบไหนนะครับ จะลดลงไปเรื่อยๆ หรือว่าจะค่อยๆกลับขึ้นมาแล้วก็เป็นบวกนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยพอร์ตของผมยังไม่ได้บวกแบบหวือหวาเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลบแบบหวือหวาเหมือนที่ผมเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คาดหวังว่าในอนาคตอาจจะบวกบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผมก็ยังมองว่าในระยะยาวนะครับ การ ดี ซี เอ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปแหละว่าพอร์ตของผมเนี่ยมันจะกลับมาบวกได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองมาดูกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ